เคยสงสัยไหมว่าทำไมใครๆ ก็ชอบร้านเสื้อคุณนิด ในไม่กี่วินาทีข้างหน้าคุณจะได้รู้เคล็ดลับที่ทำให้ร้านนี้พิเศษ เริ่มจากงานตัดเย็บที่ดีไซน์เอง โดยดีไซเนอร์ที่มีความชำนาญ เสื้อผ้าที่คุณนิดทำออกมา มีความละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกผ้า จนถึงการตัดเย็บที่ประณีต ไม่ได้แค่ดูดีแต่ใส่สบายด้วย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมใครๆ ก็ชอบร้านนี้ ถ้าคุณอยากได้เสื้อที่ใส่แล้วดูดี และรู้สึกดีในเวลาเดียวกัน ลองมาที่ร้านเสื้อคุณนิดดูสิ ร้านนี้ได้รับคำชมมากมายจากลูกค้า เพียบพร้อมด้วยคุณภาพและความใส่ใจ แบบที่คุณหาจากที่อื่นไม่ได้แน่นอน นั่นคือเหตุผลที่ร้านเสื้อคุณนิดเป็นที่ชื่นชอบ กดไลค์ถ้าคุณพบว่าน่าสนใจ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ขอบคุณที่รับชม